สวัสดีครับพบกับผมนะครับครูหน่อยคนเลี้ยงงัวนะครับ ทางช่องครูหน่อยคนเลี้ยงงัวนะครับ อ่าเป็น อ่าช่องทางการสื่อสารนะครับ กับคนที่มักเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ แล้วก็มักเฮ็ดเกษตรนะครับ โดยเฉพาะเป็นเกษตรพอเพียงนะครับอ่าการดำรงชีวิตแบบเกษตรพอเพียงนะครับ อ่ามื้อนี้นะครับก็จะพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งอ่าสวนนะครับอ่าเป็นสวนเกษตรแบบพอเพียงนะครับ เกษตรตามทฤษฎีของในหลวงรเก้านะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดนะครับเพิ่นปลูกอย่างแน่นะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวก็จะพาพี่พาน้องไปพบพ้อกับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวขอให้เจ้าของสวนนะครับ แนะนำตัวนะครับ ผม อ่าชื่อว่าจังไหนครับ
อ๋อครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
ผมบุญทันอาจอำนวยครับ อยู่สวนนายายการเกษตรนี่แหละครับ
อ๋อสวนนายาย
หลักๆแล้วก็เป็นว่าบ้านมะคาเนาะ
ครับ
แต่แต่ที่นี่ มาปลูกเฮียนอยู่นี่ ก็เลยเป็นพื้นที่ของบ้านโนนขวาวกลายเป็นตำบลวังแสงเนาะครับ
อ๋อ กลายเป็นตำบลวังแสงนะครับ
ครับก็เลยนอนอยู่กับแปลงนี่แหละเฮ็ดเฮียนอยู่นี่แล้วก็ ที่แรกก็ปลูกบ่หลายดอกครับ ปลูกทดลองเมืองนู่นนี่นั่น
ครับ
มันนี่ก็ปลูกบักทั่วปลูกบักแตงปลูก ทุกอย่างนั่นแหละพืชที่เพิ่นลูกค้าเพิ่นกินเนาะให้บ้านเฮากินกับบักพริกบักเขือ
อืม ครับผม ครับ
ปลูกฮอดดอกดาวเรืองเนาะครับ
อ๋อ
ดอกดาวเรือง
ก็เป็นลักษณะเป็นผสมผสานเนาะปลูกหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับ
ครับผสมผสาน กล้วย ทั้งข่าทั้งตะไคร้ทั้งบักฮุ่งมีหมด <laughs> บ่อเลี้ยงปลาก็มี
อ๋อ ครับผม บ่อเลี้ยงปลาก็มี
ครับบ่อเลี้ยงปลา
ได้ยินครับได้ยินข่าวว่าขุดบ่อหลายบ่อแม่นบ่ครับ มีจักบ่อครับบ่อปลา
เอ่อขุด ปีที่แล้วสองเป็นสามบ่อเป็นสี่บ่อกับบ่อเก่านะครับ
อ๋อ เป็นสี่บ่อ ครับ
สี่บ่อ
ก็น้ำก็บ่บ่ขาดเนาะครับเนาะน้ำ
บ่ขาดแล้วครับ
อืม
แล้วก็มีบาดาลอีกบ่อหนึ่ง
มีบาดาลอีกบ่อหนึ่งนะครับ
ครับ มีบาดาลอีกบ่อหนึ่ง
เดี๋ยวที่นี่จะให้คุณพ่อนะครับพาชมสวนนะครับเนาะว่าปลูกอีหยังแน่นะครับ
ครับ
หลักๆนะครับ
ครับ
อ่า
หลักๆแล้วก็เน้นไปบักเขือบักทั่ว
นะครับ
นะครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพายังไปเบิ้งเลยครับ
ครับ เนี่ยครับ บักทั่ว
อันนี้กับบักทั่วนะครับเนาะ
บักทั่วเขาก็เก็บมาเป็นเดือนแล้วเด้ครับนี่
โอ้ ครับ
เก็บมาเป็นเดือนแล้ว
อ๋อเก็บมาเป็นเดือนแล้วนะครับ
ปลูกเอ่อ ปลูกตั้งตอน ปลายเดือน เออกลางเดือนตุลา
ครับ อืม
นะครับ ปลูกกลางเดือนตุลาเนี่ย
ครับ
ถือว่าได้อายุเพิ่นได้โดน
อ๋อ
บ่คือบ่คือบักแตงบักแตงนี่รักษายาก
ครับ
อายุสั้น
ครับ
ก็เลยมาเน้นบักทั่ว
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็เก็บขายทุกมื้อนะครับ
ขายทุกมื้อครับ
ขายทุกมื้อ แล้วไอ้เรื่องเอ่อเรื่องปุ๋ยเรื่องยานี่ได้ได้ฉีดหยังแน่บ่ครับนี่ หรือว่าจังไหนหรือว่าใส่แบบ
หลักๆแล้วก็
หลัก
เน้นน้ำหมักที่เจ้าของผลิตเอง
ๆอ๋อ
กับขี้งัวเขานี่แหละครับ
ครับ น้ำน้ำหมักนี่เป็นน้ำหมักสูตรใดครับ มีมีส่วนผสมหยังแน่
เอ่อมีพวก ได้เศษผักได้บักแตงได้บักขนุนเนา ทุกอย่างอ่ะที่เป็นผักสด
อ๋อ ครับ ก็
เอาลงหั่นเบิดเลยบักนัดบักหยังแตงโมนั่นแหละ
รวมแล้วก็หมักรวมกัน อ๋อ
ว่าถ้าเป็นของสด นะครับ
มันมันซอยจังไดครับ
ก็รู้สึกว่ามันเขาก็มีพอดอพอดอใส่น้ำเนาะ
ครับ
พอดอสอง
อ๋อ
ได้มาจากกรมพัฒนาที่ดิน
ครับผม
นะครับ ก็รู้สึกว่ามันกรอบจังบักทั่วนี่กรอบเลยครับ
อ๋อบักถั่วจะกรอบ
บ่ค่อยมีเพี้ย
ครับ
แล้วก็ได้น้ำสมควรไหม
ครับผม
เดือนละสิบลิตร
อืม
เพราะว่าลุงเป็นผู้เผาถ่านเผาถ่านขาย
ครับ ครับ
เขาก็เอาแกลลอนไปตรงเอาน้ำส้มควันไม้ มาผสม
อ๋อ
ผสมลงในถังนี่แหละ
ครับ
เวลาเอาน้ำลงมาเนี่ยก็เอาไว้ถัง
ครับ
ถังขอบขอบบ่อปูนนี่แหละแล้วก็เอาขิงหัวใส่น้ำหมักใส่น้ำส้มควันไม้ใส่เทลงไป
ครับ โอ้
สูบให้มันกินทั้งที่แหละครับ
ครับ
กินทุกมื้อทุกมื้อ
น้ำน้ำส้มควันไม้นี่มันช่วยในเรื่องของอิหยัง
ไล่แมลง
ไล่แมลงอ๋อ
ครับมันไล่แมลงครับ
ไล่แมลงเนาะครับ
ครับ
น้ำส้มควันไม้นี่สิไล่แมลง
มันสิเหม็นขิวเด้อ
ครับ
ถือเสียผ้านี่มื้อนึงก็บ่ออก
อ๋อ ครับ
นะครับ บ่ออกเลย
นี่ฮะ แสดง
ขิวขนาด
แสดงว่าไอ้เรื่องสารเคมีนี่บ่ได้ใช้เลยเนาะครับเนาะ
บ่ใส่ครับ
บ่ใช้สารเคมีนะครับ
ใส่แต่ตอนบ่ทันเป็นหน่วยใส่อยู่
โอ้ใช้ใช้หมายถึงใช้แบบใดครับตอน
พ่นฉีดเอา
อ๋อ
พอถ้าเริ่มเป็นหน่วยแล้วเราก็หยุด
ครับ
ฉีดแต่ปุ๋ยทางใบ
อืม
ปุ๋ยทางใบเนี่ยฉีดมันเป็นปุ๋ยน้ำ
ครับ
นะครับ ใส่ปุ๋ยน้ำฉีดผสม
ครับ
สมกับน้ำหมักคือเขา
อ๋อ ครับ
น้ำหมักนี่บ่ขาดจากมือ นะครับบ่ขาดจากมือ
อ๋อ ก็เก็บขายทุกมื้อนะครับ อันนี้เนาะขายทุกมื้อ
ขายทุกมือ ขายทุกมือ
มื้อละ
ต้นนี้ที่บ่งามนี่มันใกล้ต้นขาม
โอ้ นี่ครับมีต้นขามใหญ่นะครับ
ต้นขามดูด นะครับ
ก็แสดงว่าถ้าถ้าปลูกปลูกพืชแบบนี้นี่ห้าม
ต้นขามที่ดูด ขามใกล้ต้นไม้ไง
ห้ามปลูกพืชใกล้ต้นไม้ใหญ่นะครับ
ครับแมนครับ
ครับให้ปลูกพื้นที่โล่งๆนะครับ
เนี่ย
นะครับ
จังมะเขือนี่แหละมันก็ที่ งามไปทางพุ่นเพราะว่ามันไกลต้นไม้
ครับ โอ้ นี่ครับสังเกตครับส่วน
ครับ
ส่วนนี้สิบ่งามปานใดเนาะครับเนาะนี่สิเป็นแห้งๆมันสิพอมันใกล้ต้นไม้ใหญ่นะครับ
บ่ครับมันใกล้ต้นไม้ครับ เนี่ยใกล้ต้นไม้ไงนี่
นี่ครับ แต่ว่าถ้าขยับไปทางนี้นะครับ ถ้ามันไกลจากต้นไม้นี่ครับ จะรู้สึกว่ามันจะงามขึ้นนะครับ
แมนพุ่นน่ะงามไปทางพุ่น
นะครับ เห็นไหมครับ โอ
นี่ก็
้
เลยได้บักทั่ว
ครับ
บักทั่วพันธุ์ใหม่นี่
ครับ
เขาบอกว่าพันธุ์ดอกพิเศษ
อ๋อ บักถั่วพันธุ์ดอกพิเศษนะครับ
ดอกพิเศษว่าซั่น
อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งลงหลุมมันวะครับ
เพิ่งลงครับเลย
นี่ครับ
ได้ประมาณ
พันธุ์ดอกพิเศษเพิ่นว่านะครับ
อาทิตย์กว่าๆเนี่ย อาทิตย์กว่า มันถึงในหนึ่งนี่ บาทหกสิบตังค์
อืม
ตอนไหนหนึ่ง
ครับ โอ้
<laughs> ก็ทดลองเบิ่ง
ครับ
นะครับกับบักบวบบักบวบพุ่นพุ่น
ครับ
มึงหน่วยก็หลายอยู่
เดี๋ยวพาเบิ่งบักเขียจักหน่อยนะครับบักเขียนี่บักเขียพันธุ์ใดครับนี่
ครับ เออบักเขียบักเขียหลายเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
เขียลายอ๋อ เอาหลักๆคือเอาไว้ถ้าถ้าต้มซุปต้มหยังนี่บ่
ต้มซุป ครับแม่นครับ
อ๋อ ครับนี่ครับ
ต้มซุป
งามครับ
ไทบ้านเพิ่นว่าพันธุ์นี่มันพลอย
ครับ
แล้วก็หวานหวานกรอบครับนี่เพราะว่ามันได้กินน้ำหมักทุกมื้อ
อ๋อ ก็ก็ใช้น้ำหมักอันเดียวกันนี่เห็นบ่ครับอันเดียวกันหมด
อันเดียวกันตัวเดียวทั้งหมดเลย
โอ้ครับ
ทั้งหมดเลย
ก็ถือว่า ก็ปลอดสารเคมีแหละครับเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นใส่แต่ตอนแรกๆนะครับเนาะแล้วก็หลังจากที่เป็นหน่วยเป็นหยังเราเพิ่นบ่บ่ฉีดนะครับ
ตอนแรกๆครับใส่อยู่ บ่ใส่บ่ได้เพราะว่ามันต้องป้องกัน
ครับเพิ่นก็ใส่อยู่เพิ่นว่าบ่บ่ใส่นะครับแต่ว่าหลังจากที่เป็นหน่วยเป็นหยังเราเพิ่นบ่ฉีดนะครับเนาะ
บ่บ่บ่ฉีดเลย
นะครับจะฉีดเฉพาะตอนแรก
ครับ
นะครับเนี่ยฮะ
นี่บักเขือมันมันมันเก็บทุกมื้อ
อ๋อเก็บทุกมื้อนะครับ
มื้อนี้ก็เลยว่าขอพักซะก่อน
โอ้แสดงว่าลูกค้าหลายครั้งบ่ครับ
ให้ ไหลครับ
อ่าทั้งทั้งทั้งบักเขือทั้งบักเอ่อบักถั่วนี่ก็เก็บบ่ทันจักมื้อ
ทุกมื้อเก็บบ่ทันมันโตบ่ทันเลย
โอ้นะครับเห็นบ่ครับพี่น้องนะครับเพราะว่าเหตุการณ์เกษตรเราสิสิบ่มีอยู่มีกินบ่แม่นนะครับนี่ครับถ้าเฮ็ดถึงนะครับเนาะถ้าเฮ็ดถึงนี่รับรองเลยครับว่า
แม่นนี่ มันมันสิเป็นหน่วยซ้ำนี่ เนี่ยมันมันสิใหญ่บ่ทันเนี่ยมันสิหน่วยยัง
ครับ เนี่ย โอ้
ใหญ่บ่ทันเลย
นี่ครับใหญ่บ่ทันเพราะว่ามันเก็บออกทุกมื้อนะครับ
นะครับ ทุกมื้อ
เห็นว่าบางคนมาเก็บเอา
เก็บเอา
คันเก็บบ่ทันก็เก็บเอาแม่นบ่ครับ
เขาบ่จะเก็บเพิ่นก็บ่ยอมเพิ่นก็มาเก็บเอา
ครับ อื ม ครับ
แล้วก็มื้อนี้ก็เลยบอกว่าพักการเก็บแล้วก็ให้ใส่ปุ๋ย
อ๋อครับ
เอาปุ๋ยสูตรเสมอใส่ครับ
ครับ
ปุ๋ยสูตรเสมอมันสิ
อ่ะสูตรเสมอคือสูตร
ให้เร่งผลผลิต
สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าเนาะครับสูตรเสมอคือใส่สูตรใด
เอ่อ สิบแปด
สิบแปด สิบแปดสิบแปด
สิบแปดสิบแปด
สิบแปด
สิบแปด
โอ้สูตรเสมอนะครับ
สามตัวของยูนิไล
อ๋อครับผมยูนิไลท์นะครับเพิ่นก็ใส่ปุ๋ย
เออ เราปุ๋ยสูตรนี้ถึงน้ำมันสิละลายทันที
โอ้ครับครับ
บ่มีตกค้างนะครับละลายแล้วก็พืชได้กินเร็ว
อืม เป็นปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ครับ
เออมันเป็นอินทรีย์
อ๋อเป็นปุ๋ยอินทรีย์ยูนิไลท์
ครับ ยูนิไล
อ๋อนะครับ
เป็นเป็นอินทรีย์
อันนี้เป็นขอแนะนำของเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
เราตัวน้ำเวลาฉีดพ่นนี่ก็ใส่น้ำน้ำหมักของสาหร่ายทะเลน้ำลึกเขาเจ้าบอกเนาะ
โอ้ครับ
ยี่ห้อนี่แหละของยูนิไลนี่แหละมาผสมใส่กับปุ๋ยอันของยูนิไลตัวนี้
โอ้ ครับครับครับ
มันสิเร็วขึ้น
โอ้นะครับนี่ก็เป็น
นะครับมันก็จังดกดอกมันสิเร่งดอกเขา
ครับครับ
เนี่ยมันสิเร่งดอก
ครับ
นะครับ
โอ้นี่ครับนี่นะครับบักถั่วบักเขียนะครับเนาะอ่าที่นี่ก็มี
บวบทั้งหลังบวบ
มีไอ้บักพริกเห็นมีบักพริกนะครับเดี๋ยวว่าเบิ่งสวนบักพริกจักหน่อยนะครับบักพริกอ่าตรงนี้แต่ว่าเห็นอีกส่วนหนึ่งด้านด้านด้านข้างทางพุ่นกับปลูกหลายนะครับแต่ว่าตรงนี้มันใหญ่แล้วเริ่มใหญ่แล้วอันนี้บักพริกพันธุ์ใดครับนี่
เอ่ออันนี้ของพันจินดา
พันธุ์จินดา
อันนี้พันจินดา
โอ้พันธุ์จินดานะครับ
คือคือทดสอบก่อนที่ไปปลูกแปลงใหญ่ก็เลยทดสอบตรง้นี้
โอ ครับ
มาฝึกทำสาวทำหยังที่เขาว่าเนาะ
โอ้นะครับ
เพราะว่ามือใหม่บ่เคย <laughs> บ่เคยปลูกหลาย
ง่ายๆคือ เรียนเรียนรู้ก่อนนะครับเรียนรู้
ครับเรียนรู้ก็เลยทดลองแค่นี้
ครับ
พอถ้าได้แล้วก็เลยไปปลูกตรงพุ่นไร่หนึ่ง
อ๋อครับครับ
ทำเสาแล้วเมื่อวานนี่
อ๋อทำทำสาวนี่ให้ความหมายนะครับว่าทำสาวนี่คือคือยังไงครับหมายความว่าจั่งใดการทำสาว
คือ ได้สิบกว่ามือรอออกให้เหลืออยู่สี่ใบ
อ๋อ
ทั้งหมดมีกี่ใบก็สร้างให้เหลือสี่
ครับ ครับ
แล้วได้ ยี่สิบมื้อบ่เกินสามสิบมื้อ
ครับ
รีออกให้หมดเลย
โอ้
เป็นแหนงเป็นหยังเหลือไว้สี่ใบคือเก่า
เพื่ออิหยังครับเฮ็ดเพื่อทำสาวนี่เพื่ออิหยังครับประโยชน์ของมัน
เพื่อหนึ่ง เฮามันสิบ่ได้เปลืองปุ๋ย
โอ้บ่ได้เปลืองปุ๋ย
แม่นรักษาโรคก็ง่าย
ครับ โอ
เพราะว่าคันใบหลายจั่งซี้
้ ครับ
มันก็ญาดกันกินปุ๋ยเนาะ
อืม
แล้วก็แมลงก็อาจสิรักษายากจักหน่อย
ครับ
ถ้าให้มันเหลือหน่อยๆเนี่ยมันสิมันสิอยู่งามแรก เขาเอิ้นงามแรกเนาะ
ครับผม โอ้
แค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวมันจะมันแตกข้างบน
ครับ ก็คือให้แสงมันถูกข้างล่างแหน่นะครับอย่าให้มันทึบหลายจะเป็นโรคเป็นภัย
แม่น แล้วก็ มันก็เลยดูแลรักษาง่าย
เลยรักษาง่ายนะครับ
แม่นยอดก็น้อยใบก็น้อยที่แรกอะ
ครับผม
พอแต่มันใหญ่โตแข็งแรงแล้วปล่อยเลยบัด
ครับ
ตามสบายพอแต่มันใหญ่ขึ้นมาได้เดือนที่สอง
อืม ครับ
เอ่อปุ๋ยสูตรเสมอเร่งเลย
ครับ
เดือนที่สอง
ครับ
แล้วมันสิเริ่มออกดอก
อืม ครับ
เกือบเดือนสองนั่นแหละ
อืม
เอ่อป้านั่นไร่หนึ่งผมว่าสิให้มันออกลูกได้เก็บประมาณสองเดือนครึ่ง
ครับ
สิเร่งให้มันได้สองเดือนครึ่ง
อ๋อสองเดือนครึ่งนี่จะให้ออกลูกแล้วให้มันเป็นฝักเป็นหน่วยแล้วครับเก็บผลผลิตได้
แล้วให้เก็บผลผลิตได้ ให้เก็บผลผลิตได้
นะครับโอ้
นะครับ
ครับ
เพราะว่า
หลายนะครับ
ใจน้ำหมักเจ้าของ
ครับ
พูดถังน้ำหมักบ่บ่ขาด
เดี๋ยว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 สักครู่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งน้ำหมักนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกบักบวบนี่ครับเห็นเห็นบักเห็นปลูกบักบวบนี่ก็หลาย
หลาย
ลูกค้าบักบวบนี่ก็หลายคักแม่นบ่ครับลูกค้าบักบวบ
มีทุกมือครับ
มีทุกมื้อนะครับนี่ฮะบักบวบ
เนี่ย บัดนี้เป็นหยังขึ้นไว้มันบ่ตรง
ครับ
อากาศหนาวครับถ้าอากาศหนาวหรือบางทีมันไปค้างเหมือนว่าหน่วยนี่มันค้างเนี่ย
โอ้ ครับ
มันบ่ได้เหยียด <laughs> บางคนว่าโอ้ยเอาก้อนหินไปผูกบ่จำเป็นต้องผูกหรอกครับ
อืม นี่ครับเพิ่นปลูกบักบวบหลาย ครับ
ถ้าบ่มีหยังไปค้างมันมันก็สิยาวของมันเอง
อ๋อ ครับนี่ฮะ
อืม
อันนี้เป็นส่วนของบักบวบนะครับนะ
พุ่น
อ่ายาวไปพุ่นครับ
ดอก เต็มไปหมดเลย <laughs> ดก
อ่า ดกครับ เป็นบักบวบพันธุ์หยังครับนี่พันธุ์เหลี่ยมมันบ่บักบวบเหลี่ยมคือบักบวบ
อันอันนี้บักบวบเหลี่ยมพันธุ์สอนแดง
ชื่อว่าจั่งใด อ๋อ พันธุ์สอน
แต่ว่าตัวนี้นี่เอ่อพันธุ์มาจากอิหยังก่ออันของพระเจ้าอยู่หัวอยู่ภูพานแหม
อ๋อ ครับครับ
เนาะได้มาจากภูพาน
ครับ
ได้มาหน่วยเดียว
อืม
เอ่อพอผู้ช่วยบ้านบ้านบ้านโคกเจริญเอามาฝาก
ครับ ครับ
ที่แรกเพิ่นไปเที่ยวภูพาน
ครับ
เพิ่นเลยเอามาฝาก
ครับ
ผมก็เลยได้เอาแนวไว้เท่าเลยนี่แหละ
อืม
ดกครับดกแล้วก็หน่วยยาว
ครับ อืม
ยาวที่สุดเม็ดหนึ่ง
ครับ
ถ้าเขามาเก็บมันก่อน
อืม
ถ้าสมบูรณ์ยาวถึงเม็ดหนึ่งเลยนี่
ครับครับ
เออยาวขนาดนั้น
ครับ ครับผม เนี่ย
ปลูกทุกอย่างเลยเรื่องผัก
ปลูกทุกอย่างครับ ผักอันนี้ก็เป็นคะน้านะครับคะน้าผักกาดก็มีนะครับ เห็นหลายครับเนี่ย
กาดผักชี
อ่า มีแล้วก็ปลูกข้าวโพดแซมนะครับ มีต้นกล้วยต้นบักฮุ่งนะครับ อ่า หลายครับนี่ครับ
นี่ไปหมด
พื้นที่ทั้งหมดนี่ที่ใช้ในการเฮ็ดการเกษตรนี่นะครับ หลายปานใดครับ พื้นที่ทั้งหมดนี่เลยครับ
แปลงนี้สามไร่
อ๋อ แปลงนี้สามไร่นะครับ
ครับแปลงนี่รวมถึงเฮียนน้ำนี่แหละ
อ่า รวมทั้งเฮียนนะฮะ อันนี้ อันนี้เป็นที่อยู่เพิ่นนะฮะ
ที่ตรงนี้สามไร่
อ่า พื้นที่ในการเฮ็ดสามไร่มีฝั่งพุ่นอีกนะครับ อันนี้ อันนี้คือฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางขามขามฝั่งทางบ้านไปทางพุ่นครับ เพิ่นก็ปลูกบักพริกนะครับเนาะ
มันผักกาดยัง
นี่ฮะ ครับ
มันกินน้ำหมักแล้วมันก็ใบใหญ่
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้งเบิ้งน้ำหมักว่าเพิ่นเฮ็ดจังไหนเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะสักครู่ครับ อ่า ครับผม อันนี้ก็เป็น อ่า น้ำหมักนะครับ ที่เพิ่นหมักไว้นะครับเนาะก็สังเกตว่าก็จะมีส่วนประกอบหลายอย่างนะครับครับคล้ายๆว่าเป็นเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับ เพิ่นก็จะเอามาหมักนะครับเนาะ
บางทีก็เศษอาหารเมื่อละ
นะครับ อ่าเศษอาหารนะครับ
เศษไก่เศษหยัง
อ่า หลักๆก็มีพวก เอ่อเศษอาหารเนาะครับ เศษอ่าบัก
เศษ
มีบักแตงโมพืชผักต่างๆมีแล้วก็ผสมกับอิหยังครับ
พืชผักต่างๆ
ต้องเอาอิหยังผสมเนี่ย
ก็มีแต่พอดอแล้วก็
นอกจาก พอดอ
มีกากน้ำตาล
อ๋อกากน้ำตาลนะครับเนาะ
ครับมีกากน้ำตาลแล้วก็เอาเอาน้ำเก่านี่ใส่น้ำ
อืม
เพื่อให้มันเป็นเชื้อต่อไปเรื่อยๆ
ครับหมักไว้ประมาณจักมื้อครับจังสิได้จังสิเอาไปใส่ได้
อาทิตย์หนึ่งก็ผมก็ใส่แล้ว
โอ้อาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็ใส่
เพราะว่ามันเฮ็ดบ่ทัน
อ๋อนะครับ
เออ กันไว้โดนก็
ครับ
บ่เกินสองอาทิตย์
ครับ
คันโดนโดนหลายมันก็สิหมดอายุมัน
อ่า เต็มเต็มถังนี่นี่ฮะอันนี้คือถังจักลิตรครับนี่ถัง
ทั้งทั้งเท่าไหร่สองร้อยสิ
โอ้บ่ถึงบ่น่าถึง
บ่ถึงเนาะ
ครับ ใส่
มันถังได้มาจากกันกรมพัฒนาที่ดินเพิ่นให้
ใส่ ครับใส่ใส่กากน้ำตาลหลายปานใดครับคันจะว่าหมดถังเลย
ใส่พอประมาณ
ใส่พอประมาณโอ้เฮาก็กะเอาเนาะ
บ่ให้มีกิน
บ่ให้มีกลิ่น
ครับบ่ให้เหม็น
โอ้
นี่ธรรมดาคนเฮ็ดน้ำหมักนี่ว่าเหม็นแม่นบ่
ครับ
ของผมบ่เหม็นครับ เพราะว่าเฮาให้ให้มันพอ
อืม
ถ้าบ่มีกากน้ำตาลก็บ่ต้องไปยาก ซื้อน้ำตาลทรายแดง
ครับ
ถังหนึ่งก็ประมาณกิโลหรือสองกิโลบ่เกินสองกิโล
อืม ครับ
มาผสมน้ำกวนกวนกวนให้มันละลายแล้วก็หดไว้
อืมครับ โอ้
แค่นั้นเอง
ครับครับนี่สังเกตว่าจะบ่ค่อยบ่มีกลิ่นนะครับเนาะ
บ่มีกินนะครับขนาดไก่เน่ายังบ่เหม็นเลยนี่
นี่ครับ อ่าไก่เน่าไก่หยังก็บ่เหม็นครับนี่
บ่เหม็นครับ
เป็นจั่งเศษไก่เศษวัสดุเหลือใช้นะครับ
อืม แม่น
หลังจากเป็นเศษอาหารเป็นเศษผักเศษหญ้าเศษผลไม้นะครับเพิ่นก็เอามาหมักร่วมกันนะครับแล้วก็ใส่พอดอนะครับแล้วก็ใส่กากน้ำตาลเข้าไปนะครับ
แม่น
ก็หมักไว้ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับเพิ่นก็ว่าประมาณสัปดาห์หนึ่งเพิ่นก็ใส่
เริ่มใส่ไปเรื่อยๆ
นะครับเพราะว่ามันใส่หลายครับของเพิ่นนะครับเพราะว่าพื้นที่ปลูกปลูกหลายนะครับ
เออ ถึงมันใส่ทุกมื้อนะ
ครับใส่ทุกมื้อนะครับ
แม่น
นี่ครับก็ก็สนใจก็เอาไปปรับใช้ได้นะครับกับสวนของพี่น้องนะครับถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดนะครับก็บ่เพิ่นก็บ่ได้หวงสูตรหวงหยังนะครับ
แม่น เรา สูตรไล่แมลงอีกสูตรหนึ่งเนาะก็สิบอกพี่น้องให้
ครับ
เป็นวิทยาทานกันไป
ครับอ่าสูตรไล่แมลงครับ
ง่ายๆหนึ่ง
ครับเฮ็ดจั่งใดครับ
หลักๆแล้วหนึ่ง ยาเส้นยาเมา
โอ้ยาเสพยาเมา
ครับเอาเมาเมานี่แหละบัดนี้ก็สองพริกป่นพริกขั่วเขาใส่ลาบนี่ล่ะ
ครับ
<laughs> พริกป่น บัดนี้ก็น้ำมันก็คือเหล้าขาว
อืม
น้ำส้มสายชู
ครับ
สี่อย่างเนี่ย
ครับ
นะครับถ้าเฮ็ดหลายก็เอาขวดใหญ่
อืม
ถ้าเฮ็ดหน่อยนะก็ทดลองมึงก็เอาขวดน้อย น้ำส้มสายชูกับเหล้าให้ขวดทอกันนะครับ
อ๋อเอาขวดเท่ากันอัตราส่วนผสมก็คือหนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งใส่กันแล้วบัดนี้ยาเมานี่ถ้าเป็นอยู่จังร้านค้านี่ห่อละห้าบาทสิบบาทน่ะอย่างหน่อยก็สองห่อขึ้นไป
ครับ สองห่อครับ
นะครับ
แล้วก็พริก
พริกป่น
พริกใส่ใส่หลายป่ะครับพริกป่นเนี่ย
เฮาก็ประมาณเอา
อ๋อประมาณเอานะครับ
เอาให้มันแสบที่สุดล่ะ
โอ้
คันใส่หลายเลยมันแห้งนี่บัดนี้
ครับ
สิมาฉีดผักใบอ่อนๆจังผักกาดผักชีนี่ก็ลดปริมาณลง
อ๋อมันจะเปื่อย ครับ
นะครับเฮาก็เจือจางน้ำมันหลายๆ คันใส่เข้มข้นหลายมันลวกเลยใหม่เลย
อืม อ๋อครับครับ
นะครับถ้าพวกมื้อนี้นี่หดพวกบักทั่วบักแตงบักพริกที่มันแข็งแรงโตแล้ว
ครับ
บ่เป็นหยังใส่เข้มๆหนอนเหนือนี่ล่วงกับมองเลย
อืม
ว่าถ้าถือตัวมัน
ครับครับ
ทดสอบมาแล้วก็เลยว่าเออได้ผลดี
ครับ
บอกพี่น้องหลายๆคนอยู่ พวกเจ้าจะไปซื้อสารเคมีสนอก นอนเฮาก็นอนเฝ้าน้ำแล้วก็เฮาไปดมกินพร้อม
อืม
สู่สูตรซ้ำนี้บ่ได้ดอก
ครับ
ที่ย่างเนี่ยง่ายๆ
ครับ
<laughs> ยาเมา พริกป่นเหล้าขาวน้ำส้มสายชูแค่นี้แหละนะครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นสูตรไล่แมลงนะครับ
ไล่แมลง
เพิ่นก็มีทั้งสูตรไล่แมลงกับสูตรเฮ็ดให้ออกดอกออกผลแล้วก็เจริญเติบโตดีนะครับเนาะ
อืม แมน แมน
ครับก็หลายสูตรครับก็เอาไปปรับใช้ได้ครับกับส่วนของพี่น้องนะครับ
ครับ ใช่ แมนอืม
ทีนี้เว้าเรื่องระบบน้ำนะครับระบบน้ำนี่ใช้
โอ้ระบบน้ำ
ใช้ระบบจั่งใดครับนี่ในการรดน้ำเนี่ยครับ
อันน้ำประปาเนาะ
โอ้ใช้น้ำประ
โอ้น้ำบาดาล
น้ำบาดาล
น้ำบาดาลผมก็เจาะบาดาลนี่บ่อหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เอามาบ่อบ่อมาพักไว้
ครับ
เอาบ่อเขาสูบใส่บ่อแล้วก็ มีขี้งัวก็เอาใส่
ครับ
น้ำหมักก็เอาใส่น้ำหมักนี่ใส่ทุกมื้อ
อืม
มื้อละประมาณ อย่างหน่อยก็จะร้อนสิบลิตรนี่ก็ครึ่งหนึ่ง
อืมครับ
ประมาณห้าลิตรต่อมื้อ
ครับ
ใส่ไปคันคันน้ำมันสิใสเขาก็เติมไป
อ่าเอาใส่บ่อนั่นบ่ครับอันบ่โอ้นั่นนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องนั่นน่ะเป็นเป็นถังเป็นเป็น
ใส่บ่อนั่นไว้นั่นน่ะใส่บ่อนั่นนะครับ อยู่ในหันก็สิมี
เป็นบ่อซีเมนต์นะครับเนาะนะครับเอา
น้ำหมัก
เอาปลวกปูนมาเฮ็ด
ที่ผลิตเองแล้วก็ขี้งัว
อืม
แต่ว่าขี้งัวนี่เอา ผ้าล้านเขียวเนี่ยเขาหยิบเป็นถุง เพื่อว่าบ่ให้มันเข้าไปในใดเนาะ
ครับครับ
ใส่ถุงแล้วก็จุ่มไว้ในหันล่ะแช่ไว้
อืมครับ
ถ้ามันจืดจางแล้วเขาก็เอาออกเปลี่ยนใหม่
ครับ
หลังจากเอาออกแล้วกากมันเอาไปใส่ไว้ดิ ก้นหลุมเอาไปให้กล้วยใส่หลุมกล้วย
อืมใช้หลุมกล้วยอีกนะครับ
ใส่หลุมกล้วยมันยังกินได้อีกอยู่
เป็นประโยชน์ประโยชน์ต่อหนึ่งอีก
ครับยังกินได้ต่ออีกอยู่
ครับ
ใส่หลุมกล้วย
อ๋อดีๆนะครับ
วันนี้ก็ให้ว่าบ่ได้ถิ่ม เป็นเศษผักเศษหยังเด็ดขวนบักพริกบักเขียเก็บไว้อย่างเดียว
ครับ
<laughs> บ่ได้ถิ่มบ่ได้นั่นเขาก็เฮ็ดประโยชน์ตรงนี้แหละอยู่กับมัน
อืม ครับ
ปุ๋ยนี่ คิดง่ายๆเลยว่าของเน่าของเน่านี่เป็นปุ๋ยหมดครับ
อ๋อครับ
ก็คือคือยังผู้เฒ่าโบราณเนาะ เห็นหมาตายที่เพิ่นไปฝังใส่ต้นพร้าวแม่นบ่
ครับ
ต้นพร้าวงามนั่นแหละครับของเน่าของเหม็นนี่แหละพืชกินหมด
อืม
แล้วก็งามครับ
ครับ
บ่ได้ไปคิดยากโอ้ยเฮ็ดบ่เป็นบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆนึง
ครับ
ของเศษของเน่าของเหลือนี่เป็นปุ๋ยเบิด
ครับ
นั่นแหละผมก็เลย
นี่ครับ
เรียนรู้ไปกับพืชนี่แหละครับ
ครับ
เรียนรู้ไป
ระบบน้ำเพิ่นก็ใช้เป็นนะเป็นเป็นวางท่อนะครับเนาะวางท่อเต็มนะครับเพื่อเพิ่นบอกว่าตอนแรกเพิ่นเพิ่นหดแล้วเพิ่นเมื่อยนะครับหดบ่แล้วเป็นว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเพิ่นก็เลยวางท่อนะครับเป็นระบบสปริงเกอร์บ่ครับ
สปริงเกอร์
อ่าสปริงเกอร์นะครับ
บ่แพงดอก
ครับ
สาย พี อี ก็
นี่ฮะ
ม้วนหนึ่ง ร้อยเมตรนี่ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนึง
อืม
ถึกๆบ่แพงเราก็เฮ็ดง่าย
ครับ
ตัดเราก็เอาหัวสุบหัวสุบรถเฮ็ดง่ายๆ
ครับ
เฮ็ดง่าย
อ่าครับผมอันนี้ก็เป็นอ่าแปลงของพริกนะครับเนาะของเพิ่นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับนะฮะเพิ่นก็ลงเป็นแปลงใหญ่เลยนะครับอ่าทั้งหมดนี่ประมาณจากต้นครับนี่
สองพันกว่าต้น
สองพันกว่าต้น
ครับสองพันกว่า
อ๋อสองพันเป็นพัน
ตอนแรกว่าสิปลูกห้าพัน
ครับ
เลยเฮ็ดเฮ็ดไอ้เฮ็ดร่องมันเนี่ยแคบ
ครับ
มันคิดมึงแล้วโอ้มันสิมุ้งกัน บ่ได้ผลคิดว่ามัน
อืม
มันสิมุ้งกันแล้วก็เลยเอาเป็นต้นเดียวบ่น่ะ
ครับ
เลยเหลือสองพันกว่า
สองพันกว่าต้น
ครับ
นะครับเป็นเป็นพันธุ์ใดครับนี่เป็นพันธุ์ใด
พันอัมพวา
พันธุ์อัมพวานะครับ
อัมพวา
อืม
เขาบอกว่าตลาดต้องการ
ครับพื้นพื้นที่
เดี๋ยวนี้กิโลหนึ่ง
ครับ
สองร้อยกว่าบาท
โอ้นะครับ
เออมันสิทันบ่เสียนี่
ครับอันนี้อันนี้พื้นที่หลายปานนี้ครับปลูกปลูกเฉพาะพริกเนี่ยโอ้ไร่หนึ่ง
สิเร่งเนี่ย ไร่หนึ่ง ตรงนี้ไร่หนึ่ง
นะครับตัวนี้ไร่หนึ่งนะครับ
ไร่หนึ่ง
อ่าเต็มจะ
อันนี้ใส่ระบบน้ำหยด
ครับเป็นระบบน้ำหยดนะครับนะนี่ฮะเป็นท่อนะครับ
น้ำหยด
เนี่ยเป็นจะวางท่อไว้นะครับ เป็นระบบน้ำหยดนะครับเนาะนะครับจะสังเกตว่ามันจะมีด้านหลังก็จะมีไอ้ไอ้ เป็นหนองน้ำนะครับเนาะนี่ครับเป็นบ่อที่เพิ่นขุดไว้นะครับว่าจะใส่หดนี่แหละ นะครับหดพริกนี่มั้งครับ
แม่น
นี่ฮะ
ก็สามหมอดินนั่นแหละ
ครับเป็นสระหมอดินสองพันห้านะครับเนาะ
แม่นสองพันห้า
สองพันห้านะครับ
ครับ
เป็นสระหมอดินนะครับขุดไว้นะครับ
มันก็ เฮ็ดให้ดีอยู่ก็ ปล่อยปลาพร้อม
ครับ
ปลาก็หลายแต่ว่าหัวหันเบิดมื้อนี้
ครับ
บ่ได้โซ่ให้เบิ่ง คันเฮาย่างไปนี่มันแล่นมาหารถ
อืม
มันเคยได้กินเนาะ
ครับ
ปลาสลิดเป็นแสนอยู่นี่
อืม
เป็นแสนเลย
ครับหลายครับ
ปลาสลิดปลาตะเพียนปลานิลหลักๆสามอย่าง นะครับ
ครับ ครับพออยู่พอกินเนาะครับเนาะนะครับบ่ได้จังไดบ่ได้เดือดร้อน
แม่น อยากปลาก็ลงหนองนี่แหละ
ครับ
อ่า อยาก กินข้าวง่ายกับหยังนอมันก็ข้าวปลาบักเขียแล้ว
ครับ
ได้ทั้งบักพริกทั้งบักเขียทั้งบักถั่วซุปบักเขียนี่แหล้ว
อืมนะครับเพิ่น
<laughs> เออ
บ่ได้บ่ค่อยได้ซื้อหยังนะครับ
บ่ค่อยซื้อ
บ่ได้ซื้อก็ซื้อแนวเฉพาะที่เราเฮ็ดบ่เป็นนะครับเฮ็ดบ่ได้นะครับก็พวก
บ่ค่อยซื้อ แม่น เป็นจั่งซั้นล่ะ
พวกหมูพวกอิหยังที่เราอยากกินนะครับพวกน้ำปลาน้ำปูนะครับ
คือ มัน แม่น
อันนี้ก็ต้องซื้อแหน่จักหน่อยแต่ว่าอันอื่นก็แทบจะบ่ได้ซื้อครับรายจ่ายมื้อหนึ่งก็คิดว่าบ่น่าจะหลายเนาะครับเนาะ
บ่หลายปานใดล่ะ
นะครับ ครับ
เพราะว่าคิดเบิ่งแล้วเขาเจ้าก็เลยว่า โอ้แม่นแล้วผู้มันเอามันบ่แม่นมันก็การเกษตรนี่มันสิเป็นการบ่แม่นทางเลือก
ครับ
มันเป็นทางรอดแล้วก็ยั่งยืน
อ๋อเป็นทางรอดแม่นครับ
การเกษตรนี่ยั่งยืนครับ อาชีพที่ยั่งยืน
ครับ
คือในหลวงรเก้าเพิ่นว่าล่ะเออปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
ครับ
วนอยู่นี่ล่ะ อืม
อืมเนี่ยครับ
กินทุกอย่างที่ปลูกนี่แหละ
ครับเพิ่น
วนอยู่นี่แหละครับ
เพิ่นก็ใช้ปรัชญาของในหลวงเนาะครับเนาะ
แม่น
เป็นทางบ่เป็นทางเลือกเพิ่นว่าเป็นทางรอดนะครับเพิ่นก็
เป็นทางรอด
ยึดอาชีพนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
อาชีพนี้เป็นเป็นอาชีพหลักของเพิ่น
ก็เฮ็ดมาหลายอย่างแล้วก็บ่ดีคืออันนี้
ครับ ครับ
บ่ดีคือเกษตร
ครับ
เฮ็ดด้วยใจมัก
อืม
แต่กี้มักอยู่แต่ว่าบ่กล้าเฮ็ด
ครับ
เฮ็ดเที่ยละแปลงสองแปลง
อืม
บัดนี้บ่ลองมึงคักๆกันนะซั่นดอก
ครับ
บ่ตัดสินใจบ่ได้เดะซั่นดอกกันปลูกแล้วก็โอเคอยู่
ครับ
ก็เลยถือว่าโอ้มันเป็นทางรอดเนี่ยซั่นดอก
ครับ
เป็น
ครับผมมาถึงคำถามนะครับที่พี่น้องอยากรู้นะครับหลายที่สุดก็คือว่าเรื่องของรายได้นะครับว่าอ่าแต่ละมื้อนี่มีรายได้หลายปานใดเนาะครับเนาะอ่าหรือว่าเป็นรายเดือนนะครับอ่าเป็นรายมื้อกันก็ได้ครับ
โอ้แต่ละมื้อ หลายมื้อแหละเนาะเพราะว่าตื่นขึ้น
ครับ
พี่น้องก็มาโลดแหมมีบักเขือบ่มีบักพริกบ่บักถั่วบ่
ครับ ครับ
มื้อหนึ่งบักถั่วบักเขียบักพริก มื้อมื้อมื้อมันออกหลาย มันสิมีมื้อหลายมื้อน้อยเนาะ
ครับ
มื้อหลายได้ประมาณห้าหกร้อย
โอ้มื้อหลายนะครับอันนี้รวมรวมกันทุกอย่างแม่นบ่ครับหรือว่าเฉพาะบัก
มื้อหลาย แม่นบักพริกบักถั่วบักเขียบักพริกไปเนี่ย
อ๋อ
ข่าตะไคร้ก็มี
ครับ
มื้อหนึ่งได้เกือบพัน
โอ้นะครับ
ครับได้เกือบพันเด้
ก็สูงสุดก็คือมื้อก็ประมาณมื้อละพันคันได้คันคันได้หลาย
มื้อละพันซะไป ครับ
คันมื้อบ่ได้อีหลีก็จักบาทครับประมาณหลายจักร้อย
สามสี่ร้อยนี่ล่ะ
สามสี่ร้อยนะครับ
แม่นสามสี่ร้อยบ่ขาดจากมือดอก
อ๋อ บ่ขาดจากมื้อสรุปก็คือ
แต่ว่า
ต่ำๆก็คือสามสี่ร้อยนะครับก็ไปถึงพันบาทนะครับ
แม่น ไปถึงพัน
ต่อมื้อนะครับ
แม่นครับ
ก็สิประมาณอยู่ช่วงนี้
อยู่จั่งซี้ล่ะ
ก็นะครับก็อยู่ได้เนาะครับเนาะ
พออยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อีหลีแหละ
พออยู่ได้ อยู่ได้นะครับเพราะว่าเราเราก็บ่ได้ซื้อหยัง
ก็ บ่บ่ได้ค่อยได้ซื้อดอกครับเลยอยู่ได้กิน
ครับ ครับ
ก็เลยคิดว่าเออมันไม่ใช่ทางเลือก มันเป็นทางรอดซั่นดอก
ครับ
<laughs> รอดแท้ซั่นดอก
ครับส่วนใหญ่ก็เงินก็เป็นเงินเก็บเนาะครับเนาะเพราะว่าเราก็บ่ได้ซื้อหยังจักอย่างนะครับ
ครับก็ ลูกหลานก็เรียนหนังสือเนาะ
ครับ
ก็เนี่ยล่ะก็พอได้ใช้งวดรถพอได้ให้หลานไปโรงเรียนไปจั่งซี้นะ
อืม ครับอืม
เออนี่ล่ะก็อยู่ได้อยู่
ก็ดีกว่าเราไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยเนาะครับแม่นบ่
แม่นดีกว่า
ครับ
เออไปเฮ็ดจั่งซั้นก็เสี่ยงการเดินทางเสี่ยงต่อ หลายๆอย่าง
ครับผม
ค่าครองชีพก็หลายอันนี้บ่มีหยังดอกค่าครองชีพ
อืม ครับ
ค่าไฟก็เดือนหนึ่งสามร้อยกว่าบาท
ครับ
บ่เกินนั้น
ก็ดีอย่างหนึ่งคือเฮาเฮาเฮามีพื้นที่ขายเนาะครับเนาะนี่ครับ
แม่นครับ
นี่ครับสังเกตว่านี่ฮะ
ปลูกอยู่นี่ก็ขายอยู่กับหม่องนี่ล่ะ
ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ครับเพิ่นจะติดถนนใหญ่นะครับกับเพิ่นจะไปขายอยู่ตรงนี้เพราะว่าพื้นที่เพิ่นติดถนนใหญ่เลยนะครับกับมีอ่าสินค้าหยังนะครับเพิ่นก็เอาไปขายอยู่ตรงเนี้ยฮะตรงตรงขายของเพิ่นนะครับเนาะแต่พี่น้องก็จะเข้ามาซื้อนะครับอยู่เรื่อยๆนะครับตั้งแต่เช้าฮอดค่ำเลยครับบ่ขาดสายจักเที่ยนะครับเนาะ
แม่น ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็น อ่าทางรอด ของพี่ของน้องเกษตรกรนะครับ ที่มักเฮ็ดการเกษตรนะครับเนาะหรือว่าพี่น้องที่อ่าไปกรุงเทพกรุงไทยแล้วก็จะจะผิดหวังนะครับ กลับมาบ้านนะครับ มีพื้นที่มีหยังนะครับอ่ามีน้ำมีหยังก็สามารถเฮ็ดแบบนี้ได้นะครับเนาะเลี้ยงชีพเลี้ยงนี้ของไปนะครับ อ่าที่นี่สุดท้ายนะครับ ขอให้อ่าคุณพ่อนะครับ ฝากพี่ฝากน้องอิหยังจักแน่จักน้อยนะครับ
ครับ ครับก็ พี่น้องเกษตรกรเฮาล่ะครับบ่ต้องไปตกใจดอกเฮ็ดหน่อยๆเฮ็ดแต่พอกินก็ได้
ครับ
ผักชีกินผักชีลาวผักกาดต้นหอมอิหยังจังซี้ล่ะครับปลูกง่ายๆนิดๆหน่อยๆ
ครับ
มันสิประหยัดรายจ่ายในครอบครัวเรา
ครับ
ตื่นขึ้นก็ย่างเข้าไปก็ได้บักพริกบักเขือนั่นล่ะครับ
ครับ อืม
ก็ขอฝากให้พี่น้องก็เฮ็ดส่ำนี้ก็อยู่รอดได้แล้วครับ
ครับผมที่นี่อ่าฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ครับ
เพื่อพี่เพื่อน้องอยากโทรมาถามนั่นถามนี่นะครับอยากโทรมาปรึกษาหารือนะครับ
อ๋อ ครับ ครับเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสี่
เบอร์โทร ครับ
ห้าหนึ่งห้าเก้าสี่ห้าหก
ครับ อ่าชื่อคุณพ่อ
นะครับ พ่อบุญทัน
พ่อบุญทันนะครับเนาะ
ร้านนายายการเกษตร
ครับผมนะครับ
อืม กันพี่น้องเขาได้เอิ้นว่าตลาดกลางดงเพราะนะเพราะว่ามันร้านค้าอยู่กลางทงผู้เดียว
อ่าตลาดกลางดง ครับเมียนครับเนี่ยฮะ
เออนั่นแหละ
ฉายาคนนี้คือตลาดกลางดงนะครับเนาะ
ครับ
อ่าคุณพ่อบุญทันนะครับ นายายการเกษตรนะครับ
ครับ
ครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับอ่าผมคุณหน่อยคนเลี้ยงงัวนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับอ่าถือว่าเป็นแรงบันดาลใจในการเฮ็ดอ่าเกษตรของพี่ของน้องนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมกับคุณพ่อบุญทันนะครับอ่าขอลาพี่และน้องเพียงส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ